โอ้โหแต่งตัวจำไม่ได้เลยเพื่อนจะบ่าวเว้ยเพื่อนแล้วนายมัวทหารเครื่องหนึ่งตัวนายจะระู้ไหมว่าใครจะเป็นคนแบบต้นกล้วยตัวน้อยใครจะเป็นคนโหนคนล้อคนลัมเนี่ยแบบกล้วยแบบอ้อยไม่ไหวเต้นไม่ไหวถ้าโหนก็ล้อมลัมเนี่ยมาอ,อาปาไาโหนเ<ไ>ป,<ไ>ป็นเหรอเออโหน<ว>เ<ไ>ป็นเหรอเป็นดิกูนะลูกหลานตายายเนี่ยโหกันมาตลอดเลยต้องมาปู่ย่าตายายเลยปู่คนแรกยันปู่คนสุดท้าย หกเจ็ดปู่ด้วยกันโอ้โหปู่คนท้ายเนี่ยหากินตางโหนตายคาวงโหวเลยครูมาแต่ก็โโหยหัวขาดต้ตายไปเลยไม่ใช่ละเมาเล่าขาวไปลงตายแล้วไม่ได้กับข้างยายกูลำมาตลอดมาตลอดเออข้างโหกับข้างลำได้กันก็ออกมาเป็นพ่อัาแม่กูเออคม่รู้แม่พ่อมาแม่กูได้กันที่ไหนแม่ที่ไหนอ่ะได้กันในกระบุงลำอุ้ยเออแล้วการพ่อแม่เป็นไงบ้างพ่าขานมาก นี <ih unting> ่โหมันมีกี่ประเภทวะโหมีสามประเภทสามประเภทอะไรบ้างประเภทอะผู้หญิงหผู้หญิงผู้ชายโหผู้ชายกรเทยมีกระเทยด้วยมีเราลองลองโหผู้หญิงก่อนผู้หญิงก่อนอาผู้หิงก่อนนะโหแบบไหนโหผูโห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 วหโหโหหโหผู้หญิงหยหโงโหโอ้าโห อะไรอ่ะเออโนชาโอไม่มีโแล้วทำไมไม่พูดเลโอจบแล้วสำลักลำลายเนี่ยขย่อนที่หลังสำลักทุกคนเลยนั่ไม่โอ้ะสำลักอไหนกจะมาคับได้จามนี่สำลักเนี่ยมาโผโหผู้ชายโหไม่มีโไม่มีโอเอาโบะเทืองโอบะเทืงโหะเทืองเาเสียงใหญ่หน่อยยังไงนอ่อโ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 อออโอง ผู้หญิงต่ำผู้หญิงก็เก่ามไปหาที่วัดเอาเองเลยปะ